ใส่ซอสจะหมดจานอยู่แล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ Maultaschen กันนะคะ อาหารที่ต่างประเทศนะคะ เราก็หั่นหัวหอมไว้นะคะ กับนี่นะคะ Maultaschen ตามภาษาที่เขาเรียกกันนะคะ เราจะมาโชว์นะคะ นี่คือนะคะ Maultaschen นะคะ ดูแล้วก็เหมือนห่อเกี๊ยว เนี่ยค่ะ เหมือนบ้านเราเลยห่อแบบนี้ทำมาสำเร็จรูป ข้างในเขาก็จะแบบมีผักเล็กน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาผัดใส่ไข่กันจ้ะ เราก็จะใช้น้ำมันนะคะ เข้าไปผัดนะจ๊ะ Maultaschen กับหอม เราจะผัดพร้อมกัน ให้สุกพร้อมๆ กันเลยจ้ะ ปกติก็บางคนเขาก็จะเจียวผัดหัวหอมก่อน อันนี้เราทำพร้อมกันเลยจ้ะ ประหยัดเวลาด้วยค่ะ เตรียมไข่ไว้นะคะ สามใบ เราก็จะกลับไปกลับมานะคะ คอยกลับ จนจะออกเหลืองๆ นะคะ น้ำมันก็จะแห้ง เป็นครีมนะคะ ที่เราเอามาผัด สามารถทอดปลาแซลมอน เราเอาตัวนี้มาแทนน้ำมันจ้ะ ก็เป็นอย่างนี้นะคะ พอดีไข่ไม่ได้ใส่นะคะ พ่อบ้านบอกว่าไข่นานแล้วเราก็ลืมดู แต่แบบนี้ไม่ใส่ไข่ก็ทานได้นะคะ เสร็จแล้วจ้า Nein, nur eine Packung.
Eine Packung.
ทานกับแตงกวานะคะ สลัด
ใส่ซอสจะหมดจานอยู่แล้ว